สวัสดีครับพบกับผมพี่แม็กนะครับ วันนี้รายการ FIXMAN EP ที่ 3 แล้วนะครับ เราจะมาสอนเรื่องการทำความสะอาดคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 4 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือโวลต์เป่านั่นเองนะครับ โวลต์เป่านะครับ แต่ถ้าบ้านใครไม่มีโวลต์เป่า เราสามารถใช้ อุปกรณ์ตัวที่ 2 ก็คือไดร์เป่าผมนั่นเองนะครับ แต่ต้องเป็นโหมดที่อยู่ในลมปกตินะครับ ไม่ใช้ลมร้อนนะ แล้วก็อุปกรณ์อย่างที่ 3 ก็จะเป็น แปรงนะครับ แปรงทำความสะอาด หรือจะใช้แปรงทาสีก็ได้ แต่ต้องเป็นแปรงใหม่เท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นประเภทที่มีขนนุ่มเนาะ โอเคนะครับ อุปกรณ์อย่างสุดท้ายก็คือ ไขควงนั่นเองนะครับ ในที่นี้พี่แม็กเอามา 2 แบบนะครับ ก็จะเป็นไขควงปากแบนนะฮะ แล้วก็เป็นไขควงดอกจันหรือไขควงปกติที่เราใช้กันนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มทำความสะอาดกันเลยนะฮะสำหรับเคสที่พี่แม็กใช้นะครับ ก็จะเป็นเคสคอมพิวเตอร์ประเภท PC นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มทำการแกะนะครับ เราจะต้องสังเกตด้วยว่าน็อตของเราเป็นประเภทไหน ส่วนใหญ่นะครับน็อตที่อยู่ ปิดฝาของ PC เอาไว้หรือของคอมพิวเตอร์ไว้ มักจะเป็นน็อตประเภทที่ต้องใช้ไขควงดอกจันในการแกะนะครับ หรือบางเคสบางประเภทก็ใช้ไขควงปากแบนในการแกะ นะครับ แต่ของพี่นั้นคือมันสามารถแกะได้ด้วยมือนะครับ นี้เราก็ทำการแกะไปนะครับ เมื่อทำการแกะน็อตแล้วนะครับ เราต้องหากระปุกมาใส่น็อตนะครับ กันน็อตเราตกนะครับ โอเคฮะแต่พี่ใช้ตะกร้าเลยนะครับ ใส่ไปครับ ทีนี้เมื่อเราแกะฝาด้านแรกออกแล้วนะฮะ เราก็ต้อง ทำการพลิกนะฮะ เปิดอีกด้านหนึ่งครับ แกะมันออกครับ แกะน็อตออก ถ้าท่านใดที่ไม่ทราบเรื่องวงจรภายใน ไม่จำเป็นต้องแกะก็ได้นะครับ เพราะว่า เรามาทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ เราถ้ามีความรู้ที่ไม่มากพอ เราไม่จำเป็นต้องแกะพวกอุปกรณ์หรือพวกสายที่อยู่ด้านในก็ได้นะครับ ทีนี้ เราแกะฝาอีกด้านหนึ่งออกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเคสเราก็จะมีความกลวงพอที่จะมีช่องลมผ่านเข้าออกได้นะครับ ครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้โวลต์เป่านะครับ ย้ำนะครับ ถ้าใครไม่มีโวลต์ใช้ไดร์เป่าผมได้นะครับ แต่ต้องเป็นลมปกติไม่เอาลมร้อนนะฮะทีนี้พี่ก็จะทำการใช้โวลต์เป่านะครับ ทีนี้ เมื่อเราเป่าไปแล้วเบื้องต้นแล้ว เราก็ใช้แปรงนะครับ ลงเข้าไปนะครับ ใช้แปรงนะครับ ปัดในส่วนที่คิดว่า ฝุ่นมันหนาไปนะครับหรือว่า ลมมันเข้าไปไม่ถึงนะครับ เมื่อเราใช้แปรงปัด เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้โวนเป่าหรือไดร์เป่าก็ได้ เป่าเข้าไปครับอีกทีหนึ่ง ทีนี้นะครับ เมื่อเรารู้สึกว่า มันสะอาดแล้ว ทีนี้เราก็ไปเริ่มประกอบกับกันเลยนะครับ ครับเมื่อเราทำความสะอาด เบื้องต้นเสร็จแล้วเรา เป่าเราปัดฝุ่นเสร็จแล้วทีนี้เราก็มา ประกอบกับเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ ทีนี้ เหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะประกอบกับนะครับ ที่ฝาก็มีฝุ่นนะครับ พี่แนะนำนะครับตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป่าก็ได้นะครับเราหาผ้าสักผืนหนึ่งนะครับผ้าที่ไม่ใช้แล้วนะครับ ย้ำนะครับต้องเป็นผ้าผิวเรียบนะครับที่ ไม่ใช่ผ้าเป็นขนไม่เอาเอาผิวเรียบนะครับ เช็ดฝุ่นครับเช็ดตรงฝาของมันครับฝาปิดเคสนะครับ เช็ดเลยนะ โอเคครับ เช็ดไปเลย ทีนี้เมื่อเราประกอบเสร็จแล้ว เราก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดข้างนอกนะครับ เราใช้น้ำยาเช็ดก็ได้ นะครับ แต่ ต้องเช็ดในปริมาณที่หมาดๆนะครับไม่เอาแบบ เปียกโชกไม่เอาเนาะเดี๋ยวมันจะช็อตเอา โอเคนะฮะ เช็ดไปนะ ทีนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าอยากได้สะอาดกว่านี้ก็ต้องเช็ดนานหน่อยเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเคสของใครมีความสกปรกมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ